One, two, three, come on!
Come on, come on.
ต่อไปขอให้นักศึกษาเปิดหน้าหนึ่งร้อยห้า ตติโยภาโค เริ่มตั้งแต่ มหาชโนอัตโนอัตโน เป็นต้นไป ถึงหน้า หนึ่งร้อยหกย่อหน้าท้ายย่อหน้าที่ สอง สุนาตีหิ วัตวาอตีตังอาหาริ เป็นต้นไป มหาชโนอันว่ามหาชน ปริเทวมาโน ค่ำครวญอยู่ อาถายะเพื่อประโยชน์ญาตินางแก่ญาติทั้งหลายอัตโนอัตโนของตนของตน อากาสิได้กระทำแล้วมหาสัทธังซึ่งเสียงใหญ่ โสสัทโทวันว่าเสียงนั้นขึ้นมา มหาปัทวีอุตริยธนสัทโทวิยะเป็นราวกับว่าเสียงแห่งการสุดแห่งแผ่นดินใหญ่ ไอโหสิได้เป็นแล้ว อัฏฐครั้งนั้น เทวีอันว่าพระเทวีมาริกาพระนามว่ามาริกา สุตวาทรงสดับแล้วตังสัทธังซึ่งเสียงนั้น คันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักรัญโยของพระราชา ปุจฉิ ทูลถามแล้วว่า มหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้า อินทริยานิอันว่าอินทรีย์ทั้งหลายเตของพระองค์อปากตะอปากติกานิ เป็นอวัยวะไม่ตั้งอยู่ตามปกติ โหนติย่อมเป็นกิงนุโขเพราะอะไรแลเพราะอะไรหนอแล ตุมเหอันว่าพระองค์ ปัญญายถะย่อมปรากฏ กิลันตะรูปาวิยะ เป็นราวกับว่า มีรูปอันบอบช้ำแล้ว อิติดังนี้ ราชาว่าพระราชา อาหะตรัสแล้วว่า กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร ตุยหังของเจ้า มาลิเก แน่มาลิกา กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร ตุยหัง ของเจ้า ตวังอันว่าเจ้า ณชานาสิ ย่อมไม่รู้ อาสีวิสังซึ่งอสรพิษ อาคัจฉันตังตัวเรื้อยไปอยู่ กันนะมูเล ที่ใกล้ แห่งหู มะมะของเรา อิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวี ปุจฉิ ทูลถามแล้วว่าเทวะข้าแต่ พระองค์ผู้สมมุติเทพปณะก็กิงอันว่าอะไรเอตังนั่นอิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชา อาหะเอามาเปิดตรงนี้ ตรัสแล้วว่า สัทโธอันว่าเสียง เอวะรูโป นามะชื่อมีอย่างนี้เป็นรูปเม อันเรา สุโตฟังแล้ว ลติภาเคในส่วนแห่งราตรี อาหังอันว่าเราโสนั้น ปุจฉิตวาถามแล้วปุโรหิตังซึ่งปุโรหิต สุตวาฟังแล้วว่า ชีวิตันตรายโยอันว่า ว่าอันตรายแห่งชีวิต ปัญญายติย่อมปรากฏเตแก่ท่านแก่พระองค์ ตวังอันว่าพระองค์ ยะชิตวาบูชาแล้วยันยังซึ่งยัน สัพพสตัง มีร้อยแห่งสัตว์ทั้งปวงเป็นประมาณ ละพิสสิจักได้ชีวิตตังซึ่งชีวิตอิติดังนี้ จินเตตวาคิดแล้วว่า มะมะชีวิตังเอวะอันว่าชีวิตของเรานั่นเทียวไมหังลาโภเป็นลาภของเราโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ชเน ยังชนทั้งหลายคันหาเปสิงให้จับแล้วปานีซึ่งสัตว์ผู้มีปราณทั้งหลายอิเมเหล่านี้ อิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีมาริกาพระนามว่ามาริกา อาหะตรัสแล้วว่า มหาราชะข้าแต่มหาราชเจ้าตวังอันว่าพระองค์ อันทพาโล เป็นผู้ทั้ง บอด ทั้งโง่ อาสิย่อมเป็น ตวังอันว่าพระองค์ มหาภักโขเป็นผู้มีภักษามาก อสิย่อมเป็น ปุญชสิ ย่อมเสวย โภชนะโทนะปากัง ซึ่งโภชนะอันบุคคลพึงหุงด้วยโทนะ อเนกะสูปพยัญชนะวิกติง อันมีชนิดแห่งแกงและกับ มิใช่น้อยมิใช่หนึ่ง ปุคลังยังบุคคลกาเลสิให้กระทำแล้วรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาละเทสุในแว่นแฟ้นทั้งหลายทวีสุสอง กินจาปิ แม้โดยแท้ปณะ ถึงอย่างนั้นปัญญาอันว่าปัญญาเตของพระองค์มันทา เป็นธรรมชาติน้อยโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชา ปุจฉิ ตรัสถามแล้วว่า ตวังอันว่าเจ้าวะเทสิกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้กัสมา เพราะอะไรอิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวี นะเปิดมาเปิดจากข้างล่างนี้นะ เปิดจากหน้าหน้าต่อไปนะหน้าหนึ่งร้อยหกนะ อาหะ กราบทูลแล้วว่า ชีวิตลาโภอันว่าการได้ซึ่งชีวิตอัญญสะของบุคคลอื่น มรเนนะด้วยความตายอัญญสะ ของบุคคลอื่นตยา ทิฏฐปุโพ เป็นสภาพอันพระองค์เคยเห็นแล้วโหติย่อมเป็นกหังฐาเนณที่ไหน ตวังอันว่าพระองค์คเหตวา เชื่อถือแล้วกระถังซึ่งถ้อยคำ พามนัสสะของพราหมณ์อันธพาลสะ ผู้ทั้ง บอดทั้งโง่ ขีปสิ ย่อมโปรย ทุกขังซึ่งทุกอุปริในเบื้องบนมหาชนะสะ ของมหาชนกัสมาเพราะเหตุไร สัทธาอันว่าพระศาสดา อัปปติหตญาโน ผู้มีญาณอันปัจจัยอะไรอะไร ไม่กำจัดแล้ว ไม่กระทบแล้ว อตีตาทีสุกาเลสุในการทั้งหลายมีการอันล่วงไปแล้วเป็นต้น อัคคปุคโลผู้เป็นบุคคลผู้เลิศโลกัสสะของโลกสเทวกัสสะ อันเป็นไปกับด้วยเทวโลก วัสติ ประทับอยู่ ทุระวิหาเลในวิหารอันใกล้ ตวังอันว่าพระองค์ปุชิตวา ทูลถามแล้วตังสัทธารังซึ่งพระศาสดานั้นกโรหิ จงกระทำโอวาทังซึ่งโอวาท ตัสสะสัทธุโน ของพระศาสดานั้นเถิดอิติดังนี้ ราชาอันว่าอะทะโขครั้งนั้นแลราชาอันว่าพระราชา คันตวาเสด็จไปแล้ววิหารังสู่วิหารสัทธิงกับมัลลิกายะด้วยนางมัลลิกา ยาเนหิโดยยานทั้งหลายสัลลหุเกหิอันเบาพร้อม มรณะพยตัชชิโตผู้อันภัยคือความตายคุกคามแล้วอสักโกนโต ไม่อาจอยู่วัดตุงเพื่ออันตรัสกินจิ ซึ่งอะไรอะไร วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธาลังซึ่งพระศาสดา นิสีธิ ประทับนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดแห่งหนึ่ง อาถะครั้งนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดา อาลปิ ทรงเจรจาแล้ว รานังราชานังกับพระราชานั้นปัทมตรังก่อนฝ่า ว่า มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร หันทะ เชิญเถิด ตวังอันว่าพระองค์ อาคัจฉสิย่อมเสด็จมา กุโต นุ ฐานโตแต่ที่ไหนหนอ ทิวา ใน เวลาวันทิวสะต่อวัน อิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาโสปิแม้นั้นตุนหีเอวะ เป็นผู้นิ่งนั่นเทียว นิสีธิ ประทับนั่งแล้ว ตาโตในลำดับนั้นมาริกาอันว่าพระนางมาริกา อาโลเจสิ กราบทูลแล้วภควโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กิละได้ยินว่า สัทโธอันว่าเสียง รัญญาอันพระราชาสุโต มัชฌิมยามะสมนันตเรในลำดับแห่งมัชฌิมยาม อาถะภาเวคันเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ ราชาอันว่าพระราชาอาโลเจสิ บอกแจ้งแล้ว นางสัทธังซึ่งเสียงนั้นปุโรหิตัสสะแก่ปุโรหิต ปุโรหิโตอันว่าปุโรหิต อาหะกราบทูลแล้วว่า ชีวิตันตรายโยอันว่าอันตรายแห่งชีวิตภวิสติจักมีเตแก่พระองค์ ตวังอันว่าพระองค์ คเหตวา จับแล้ว ปาเนซึ่งสัตว์ผู้มีปราณทั้งหลาย สัพพสเต มีร้อยแห่งสัตว์ทั้งปวงเป็นประมาณ ปฏิฆาตนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่การ ป้องกัน ตัสสะชีวิตันตรายัสสะแก่อันตรายแห่งชีวิตนั้น ยันเยคันเมื่อยัน ลัญญาอันพระราชายิทเถบูชาแล้ว คละโลหิเตนะด้วยโลหิตจากลำคอเตสังปานานัง ของสัตว์ผู้มีปราณทั้งหลายเหล่านั้น ลพิสสิจักได้ชีวิตังซึ่งชีวิตอิติดังนี้ ราชาเมื่อพระราชา ปุค ปุคลางยังบุคคลคันหาเปสิให้จับแล้ว ปาเนซึ่งสัตว์ผู้มีปราณทั้งหลายพหูมาก เตนะกรณีนะเพราะเหตุนั้นอายังราชาว่าพระราชานี้มยาอันหม่อมฉันอานิโตนำมาแล้วอิทธาเนในที่นี้อิติดังนี้ สัทธานว่าพระศาสดาปุจฉิ ตรัสถามแล้วว่ามหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตรกิละได้ยินว่าเอวังอันว่าอย่างนั้นหรือ ราชาว่าพระราชา อาหะ กราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดา ปุจฉิ ตรัสถามแล้วว่าสัทโธอันว่าเสียง กิงอะไรเตอันพระองค์สุโตฟังแล้ว อิติดังนี้ โส ราชาอันว่าพระราชานั้นอาจิขิ ทูล บอกแล้ว สุตตนิยาเมนะโดยอัตนาสุตตนิยาเมนะโดยทำนองแห่งเสียงอันพระองค์ฟังแล้ว เอโกภาโสอันว่าแสงสว่างออกเป็นอันเดียว อโหสิได้มีแล้วตถาคตัสสะแก่พระตถาคตเจ้า ตัง วจนังสุตวาวะเพราะทรงสดับแล้วซึ่ง ถ้อยคำนั้นเทียว อัฏฐะครั้งนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดา อาหะ ตรัสแล้วนางราชานังกับพระราชานั้นว่า มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตรตวังอันว่าพระองค์มาพายิอย่ากลัวแล้ว อันตรายโยอันว่าอันตรายตวะของพระองค์นัตถิย่อมไม่มี สัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายปาปะกัมมิโนผู้มี กรรมอันลามก โดยปกติ อาวิกโรนตาเมื่อ บอกแจ้ง ทุกขังซึ่งทุกอัตโนของตน อาหังสุได้กล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาปุจฉิ ทูลถามแล้วว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปณะก็ กิงกัมมังอันว่ากรรมอะไรเตหิสัตเตหิอันสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นกะตังกระทำแล้วอิติดังนี้ ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า วัตวาตรัสแล้ว ว่า มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตรเตนะหิถ้าอย่างนั้นตวังอันว่าพระองค์สุนาหิ จงฟังเถิดอิติดังนี้ อาจิกิตุงเพื่อบอกแจ้งกรรมังซึ่งกรรมเตสังสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น อาหริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่า